สวัสดีค่ะเพร์ลบุญญาภาศรีอรทัยกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ แพม-สิริน ศรีอรทัยกุลค่ะ คนนี้เป็นพี่ค่ะ แพมเป็นพี่ค่ะ
เป็นน้องค่ะ
<laughs> เพิร์ลเป็นคนที่ขยันมากๆ แล้วก็มีวินัย เป็นคนที่แบบมีระเบียบมากๆในการใช้ชีวิตค่ะ
พี่แพมเป็นคนที่สบายๆค่ะ แล้วก็เข้ากับคนได้ง่าย เป็นเหมือนคล้ายๆผู้นำอะค่ะ
ก็จะมีอย่างเช่นแบบเล่นบอร์ดเกมกัน แล้วก็มีไปตีแบดมินตัน
แล้วเราก็ชอบเล่นแบบโกคาร์ทหรือเล่น activity แบบ rock climbing ทะเลค่ะ
ทะเลค่ะ แน่นอน
เพราะชอบ winter ค่ะ เพราะว่าแต่งชอบแต่งตัวแล้วก็จะได้ mix and match อะค่ะ
ส่วนแพมก็เมืองไทยมันมีอากาศ <laughs> เดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไปเมืองนอกก็จะชอบสปริงค่ะ เพราะกำลังเย็นสบายๆพอดีเลย
ของพี่แพมก็คือแบบจะ more แบบเท่ๆ สไตล์แบบชิคสีสันใช่
ออก street อะไรอย่างงี้ค่ะ ส่วนเพิร์ลเขาจะออกหวานชอบสีชมพู
ค่ะ
คือแต่งตัวคนละขั้วเลยค่ะ
ค่ะ one piece ไม่เคยใส่ two piece นะคะ
ใช่ one piece ทั้งคู่เราชอบใส่ one piece กัน
ใช่
คนนี้ชอบใส่ใช่
ของเพร์ลก็สีสัน
คนนี้ชอบใส่สีสัน ส่วนแพมชอบใส่แบบออกโทนดำอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ คิดว่าเพิร์ลเขามีความแบบเป็นคนตลกอยู่ในตัวอยู่แล้วแบบโดยที่เขาไม่รู้ตัวแบบชอบทำอะไรแล้วก็ทำให้ทุกคนหัวเราะหมดเลยรอบข้างโดยที่เขาแบบไม่ได้ตั้งใจนั่นคือเสน่ห์ของเพิร์ลค่ะ
แล้วส่วนของแพมเพอว่าเป็นที่ความพูดของแพมอะค่ะเวลาแพมคุยกับแบบเพื่อนหรือว่าแบบคนที่ไม่รู้จักเพิ่งเจอแพมจะพูดแบบดีมากช่วง interview ด้วยค่ะแพมจะพูดแบบเก่งกว่าเพร์ลด้วย <laughs> มีเสน่ห์มาก
คิดว่าตาค่ะของเพิร์ลคือตาเพิร์ลเขามองแล้วก็มีเสน่ห์
ว้าว
<laughs> อ้าวลองไอล่ะ
ของพี่แพมก็คือทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ
พี่แพมชอบอาหารไทยอะค่ะก็จะเป็นพวกแบบส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนเพิร์ลเขาก็ชอบอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีก็จะมีทั้งซาชิมิกับมีพวก Korean barbecue ค่ะ เพิร์ลชอบดูหนังออกซอมบี้ค่ะ
แล้วก็ romance ค่ะ <laughs> แบบหนังก็ซีรีส์เกาหลีแล้วแพมก็ชอบแบบ
<laughs>
action movie แบบ เออหนังแบบ thriller หรือว่า mystery อะค่ะ
เพิร์ลกลัว แมงมุมมากที่สุดค่ะ
ถูกค่ะ แพมกลัวยุงค่ะแพมไม่ชอบยุง
มากค่ะไม่ชอบยุงเพราะว่า <laughs> เป็นคนแพ้ยุงด้วยค่ะเป็นแพ้แบบแพ้เวลาแตนทะเลกัดเวลายุงกัดก็แพ้ so ที่บ้านก็เลย มีไม้ตียุงไว้พร้อมค่ะ <laughs> เพิร์ลชอบคนที่ถ้าเกิดภายนอกนะคะชอบคนสูงแล้วก็ชอบคนที่แบบมีเสน่ห์ค่ะแล้วก็ ส่วนนิสัยก็ยังไงก็ได้นะคะจริงๆแล้วเพิร์ลสบายๆ take care รัก
ของแพมก็คือภายนอกก็สูงเหมือนกันนะคะแล้วก็แบบ ภายในก็คือแบบ smart อะค่ะแบบฉลาดแล้วก็แบบ take care เหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นแบบที่ปรึกษาด้วยค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องปรึกษาแบบเรื่องแต่งตัวกันค่ะแบบหรือกำลังจะซื้ออะไรแล้วก็จะส่งรูปให้กันตลอดว่าอันนี้โอเคไหม
ใช่แล้ว แล้ว แล้วเพร์ลก็ชอบเขียนไปหาแพมว่ายืมชุดได้ไหม <laughs> อะไรแบบเนี้ยค่ะใช่
เออประมาณนั้นค่ะจะปกติจะคุยแค่เรื่องแค่นี้
ใช่ ค่ะ
<laughs> อ๋อใช่เพราะ
อยู่ที่ไหนคะ Where are you เพร์ลชอบตามแพมอะค่ะเพราะแพมชอบออกไปข้างนอกแล้วเพร์ลแบบชอบโทรมาหาแพมอะไรแบบเนี้ย
ก็สไตล์การทำงานเพิร์ลที่เคยพูดไปแล้วเพิร์ลเป็นคนขยันมากเวลาเขาทำอะไรเขาจะแบบ plan ล่วงหน้าไปเลยเป็นไม่ใช่เป็นอาทิตย์แต่เป็นเดือนเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่ตรงต่อเวลาแล้วทำงานแบบละเอียดมากค่ะ
คือพี่แฮมแบบฉลาดมากนะคะแล้วก็แบบตั้งใจทำงานค่ะแล้วพี่แฮมจริงๆแล้วเป็นที่เพร์ลบอกเป็นคนสบายๆแต่พี่แฮมก็ทำงานแบบ ขยันแล้วก็เก่งค่ะ ของแพมก็คือแพมชอบแบบ ชอบสัตว์ ทุกชนิดเลยนะคะก็คือแพมชอบดูแบบ YouTube แบบพวกงูแพมอยากเลี้ยงแบบงูอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ส่วนเพิร์ลเหรอเพิร์ลก็คือเพิร์ลเขาเป็นคนโกะตลอดอะค่ะจริงๆแบบ
โกะตลอด
<laughs> เวลาทำอะไรก็อย่างเช่นไปเล่นแบบ wake surf หรืออะไรอย่างงี้แค่ท่าตกก็ ฮาแล้วค่ะ <laughs> ก็ปกติมีทะเลาะกันก็ค่อนข้างบ่อยเพราะว่านิสัยเราต่างกันมากๆแต่ว่าทุกครั้งที่ทะเลาะกันเราก็รีบกลับมาคุยปรับความรู้สึกกันตลอดค่ะ
ใช่ค่ะเพร์ลก็จะเป็นคนแบบเงียบๆไม่ค่อยออกแบบ ความรู้สึกมากไม่ค่อยโชว์ emotion แต่จริงๆแล้วเป็นคนมี emotion เยอะมากค่ะก็เลยแบบบางครั้งก็งอนพี่แพมบ้างแต่เราก็วันต่อมาเราก็ คุยกัน
<laughs> จริงๆแล้ว เราก็ไม่ค่อยได้ซึ้งกันเท่าไหร่นะคะคู่พี่น้องเราแต่ว่าแบบแทมจำได้มันมีครั้งหนึ่งเหมือนกำลังเครียดเรื่องหนึ่งแล้วก็ ไม่คิดว่าเพิร์ลจะแบบเหมือนรู้ว่าเรากำลังรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าเพิร์ลเขามานั่งอยู่ด้วยแล้วก็ปลอบใจเหมือนอันนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่เปิดใจคุยกันแล้วก็แบบเออรู้สึกว่าน้องก็เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่แบบคิดถึงความรู้สึกเรามากเลยนะแบบประทับใจที่แบบเขามาอยู่เป็นเพื่อนเราตอนที่เรารู้สึกแย่มากค่ะ
ส่วนพี่แพมเพอประทับใจทุกอย่างเลยค่ะคือตอนตั้งแต่ตอนเรียนแล้วพี่แพมก็คือเป็นพี่คนโตก็คือจะให้แบบปรึกษาความปรึกษาตลอดแล้วก็แบบ advice ให้ advice ค่ะแล้วก็พี่แพมก็จะแบบทุกอย่างเลยค่ะเรื่องแบบ ความรักเรื่องงานเรื่องเรียนด้วยอะค่ะ
คือเพิร์ลเขาก็เด็กกว่าแพมใช่ไหมแพมก็เป็นห่วงหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องที่ห่วงเป็นพิเศษก็อาจจะเป็นเรื่องความรักเพราะเขาเป็นคนที่แบบจิตใจดีเป็นคนที่แบบรักใครง่ายเชื่อใจคนง่ายก็แค่แบบเป็นห่วงว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งแบบเจอใครที่เหมาะสมจะเหมือนอยากให้เป็นคนเจอคนที่ดีแล้วก็อยากให้แบบเพิร์ลเขาเจอแต่ความสุขค่ะ
สำหรับเพร์ลก็คือพี่แพมเป็นพี่คนโตนะคะก็จะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยห่วงแล้วอะค่ะพี่แพมก็คือห่วงเพร์ลมากกว่า <laughs> ค่ะ สำหรับเพร์ลก็คือสำคัญมากค่ะว่าเพร์ลคิดว่าแบบ กลายเป็นแบบเราสนิทกันมากเราเป็นแบบทุกอย่างให้กันแล้วแล้วพี่แอมก็เหมือนแม่ของเพร์ลนะคะคอยแบบ สอนเพร์ลอะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะว่ามันมีค่ามากๆอะค่ะ
แพมคิดว่าสำหรับแพมมีความหมายมากๆเพราะว่าเรามีน้องสาวแค่คนเดียวแล้วก็ถึงจะมีการทะเลาะกันหรือว่ามีผิดใจกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วยังไงเราก็เป็นครอบครัวกันแล้วก็เราเป็นหนึ่งคนในโลกนี้ที่แบบเหมือนเราเชื่อใจได้แล้วเราก็พึ่งพากันได้แบบปรึกษากันได้แบบจริงใจแล้วเป็นตัวเองได้100%ค่ะ